ยังหล่อ <laughs> แล้วเขาเป็นคนที่เวลายิ้มแล้วมันมีความรักมันสื่อถึงความอบอุ่น
อืม อืม
แล้วก็ความรักอันนี้พี่ว่าสำคัญนะคะเพราะว่าคนเราเนี่ยเวลาบางทีมันออกมาจากสายตามันออกจากทุกอย่างแล้วพี่คิดว่าเขาเหมาะ
อืม ครับ อืม อืม
กับบทนี้ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับพี่อ้อยครับ คุณปีเตอร์ครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับที่วันนี้นะครับได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของบางกอกแอร์เวย์คนล่าสุดครับผม
รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าบางกอกแอร์เวย์นี่ก็เป็นสายการบินที่ผมสนิทมากอยู่แล้วครับ ก็รู้จักพี่อ้อยเป็นส่วนตัว แล้วก็ ผมชอบเที่ยวสมุยตั้งแต่สมัย10กว่าปีที่แล้ว 15 ปีที่แล้วครับ เป็นที่โปรดของผมเลย
ครับ
จะไปอยู่บ่อยๆครับ เพราะฉะนั้นก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับบางกอกแอร์เวย์ซึ่งผมรู้สึกเป็นครอบครัวอยู่แล้วครับ
ครับผม ครับผมครับครับ จากความสำเร็จระดับโลกของ Big Pony Shirt ครับคอลเลกชันเสื้อเชิ้ตหลากสี ปักตราสัญลักษณ์นักโปโลขนาดใหญ่บนอกเสื้อเมื่อ 5 ปีก่อนนะครับ วันนี้ Ralph Lauren พร้อมเขย่าวงการน้ำหอมสำหรับชายหนุ่ม ด้วย The Big Pony Fragrance Collection น้ำหอมใหม่แกะกล่อง4กลิ่นในคอนเซปต์ของ Get in the Game ที่ยกทีมพรีเซนเตอร์มาเอาใจหนุ่มรุ่นใหม่ อย่างกันกันตถาวรณเดชน์คูกิมิยะ เบนซ์ธิติฉัตรฮันเก้ และป้องณวัฒน์กุลรัตนลักษณ์ครับ งานนี้นะครับยังได้ลูกเกดจรดาโยฮารามาเป็นพิธีกรสาวสวยของงานสำหรับ The Big Pony Fragrance Collection มีทั้งหมด 4 กลิ่นครับ อย่าง Blue Red Green Orange โดยแต่ละกลิ่นนั้นจะเป็นตัวแทนของหนุ่มนักกีฬา หนุ่มเจ้าสำอาง หนุ่มนักผจญภัย และหนุ่มทันสมัยมีสไตล์ครับ ครับผมส่วนตัวนะครับ ชอบน้ำหอมกลิ่นแนวอารมณ์ประมาณไหนครับผม
อารมณ์แบบหวานๆสดชื่น แต่ก็ต้องแอบมีเซ็กซี่นิดนึงอะค่ะ
คือไม่ได้หวานอย่างเดียวแต่ต้องมีแอบเซ็กซี่นิดนึงด้วย
เอาไว้ใช้ตอนกลางคืน
ครับผม คุณหญิงแมนครับส่วนตัวนะครับ ชอบน้ำหอมแนวกลิ่นประมาณไหนครับผม
ของหนูนะคะ วันนี้ลองทั้งสี่กลิ่นแล้วชอบกลิ่นแรกมากที่สุดค่ะกลิ่นเบอร์1ขวดสีฟ้าเลยกลิ่นเขาจะแบบสดชื่นสดชื่นนิดนึงค่ะ
ครับผมแสดงว่าส่วนตัวชอบน้ำหอมแนวสดชื่นหรือเปล่า
ใช่เพราะหนูคิดว่ามันเหมาะกับเมืองไทยเมืองไทยอากาศร้อนเวลาเราได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกเออสดชื่นขึ้นมามีแรงขึ้นมาค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ ครับผมส่วนตัวนะครับผมเป็นคนชอบน้ำหอมกลิ่นไหนครับผม
จริงๆแล้วผมเนี่ยก็เนื่องจากนะครับไม่ใช่เด็กแล้วก็จะชอบน้ำหอมกลิ่นที่แรงนิดนึงนะจริงๆแล้วกลิ่นที่ถูกใจมากเนี่ยคือ Polo Double Black อยู่แล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นสาวกของ Ralph Lauren อยู่แล้วนะฮะเลยดีใจมากที่
อ่า
มีน้ำหอม Big Pony ออกมาใหม่ฮะ
ครับผมขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ ส่วนตัวนะครับชอบน้ำหอมกลิ่นแนวไหนครับผม
จริงๆแล้วผมจะชอบกลิ่นประมาณว่าเย็นๆหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ ก็ที่มันเบาๆแล้วไม่ฉุนมากก็จะชอบมากครับผม
ส่วนตัวนะครับผมเบนชอบน้ำหอมแนวไหนครับกลิ่นแบบไหนครับผม
เบนจะชอบแบบออก sport fresh fresh หน่อยครับ
อ๋อครับผม
ก็ถ้าเป็นของ Polo Sport นี่ก็ใช่เลยครับ
ครับและอย่างเวลาเราเลือกน้ำหอมนี่เลือกซื้อยังไงดีครับผม
ก็จะดูที่ว่ามันเข้ากับตัวเรามากแค่ไหนครับ เพราะว่าบางทีแบบน้ำหอมบางตัวเนี่ยก็จะแบบกลิ่นก็จะแบบว่าฉุนๆหน่อย อย่างนั้นผมก็จะไม่ชอบ
ครับ
บางตัวก็จะหวานๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะครับจะชอบแบบ
ครับ ครับผมครับ
ไม่ค่อยฉุนมากครับดูแบบกลิ่น
อ่าครับผม
sport sport แล้วก็เป็นแนวใหม่ๆหน่อยครับ
ครับผม ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ส่วนตัวนะครับคุณพามงคลชอบน้ำหอมกลิ่นแนวไหนครับผม
คือผมชอบกลิ่นที่ไม่ฉุนมากจนเกินไปนะครับ แต่ว่ามี character ของตัวเอง ก็คือแบบใช้แล้วเราสามารถรู้ได้ว่าไอเนี่ยมันเป็นของอะไร
ครับผมแล้วปกติเนี่ยเราซื้อน้ำหอมบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็มักคือพอมีกลิ่นอะไรใหม่ๆออกมาก็จะลอง เพราะเป็นคนส่วนตัวแล้วเป็นคนเปลี่ยนน้ำหอมบ่อยอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
คือถ้าน้ำหอมเนี่ยเราฉีดอะไรประจำเนี่ยเราจะไม่รู้ว่ามันฉีดมากเกินไปแล้วมันจะฉุน
อ๋อใช่ ใช่
พอเราเปลี่ยนเนี่ยเราจะรู้อะครับ คือไม่อยากฉีดให้มันฉุนจนเกินไป
ครับ ครับผม ครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ เป็นไงบ้างครับในส่วนของงานเปิดตัวนะครับน้ำหอม Polo Ralph Lauren นะครับต้องบอกว่ามีกลิ่นใหม่หลากหลายกลิ่นด้วยกันแล้วก็แต่ละกลิ่นนั้นจะสะท้อนถึงบุคลิกของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะครับแน่นอนเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเพราะว่าช่วงหน้าครับมีทริปเก๋ๆนะครับจาก Anywhere มาฝากคุณผู้ชมนะครับเป็นจังหวัดไหนเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราติดตามกันได้ในช่วงหน้าครับ
คิดถึงนีโม่เนาะไม่น่าเอาไปปล่อยเลยอ่ะ
ไปหากันไหม
สิทธิพิเศษเฉพาะนกแฟนคลับบินไปภูเก็ตรับสิทธิ์ดำน้ำเป็นคู่ที่เกาะราชาจากคนละ 2,200 บาทเหลือคนละ 600 บาท คลิกเลยที่nokair.com ถึง 30 กันยายนนี้
SMS สบายใจ
มันง่ายขึ้นอ่ะ มีเงินเข้า มีเงินออกเมื่อไหร่ปุ๊บ 24 ชั่วโมง SMS ตลอดเวลา เดือนหนึ่งเลขาส่วนตัว 10 บาทเหรอ คุ้มมาก ๆ ไปที่ตู้ปุ๊บ สมัครปั๊บเลขาเนี่ยลอยออกมาเลย
สมัครเลยจากไทยพาณิชย์
สวัสดีกรุงเทพรายการแรกที่อัปเดตสังคมเมืองก่อนใคร ทุกข่าวสารและอีเวนต์ของคนกรุงเกิดขึ้นที่นี่ พร้อมท่องเที่ยว trendy มีสไตล์แนว Anywhere และปิดท้ายด้วยการแชร์มุมมองคนดังกับพันประภาทอล์ก พบกับสวัสดีKrungthep พรีเมียร์ทุกวันศุกร์4 ทุ่มทาง TNN2 True Vision ช่อง 8 Anywhere ฉบับนี้พบกับฮอยอัน I Love You เยือนฮอยอันเมืองท่ามรดกโลกที่ผสมผสานหลากหลายศิลปวัฒนธรรม สิกขิม Charming Wonderland of Eastern Himalayas จิบเสน่ห์สิกขิมดินแดนมหัศจรรย์แห่งเทือกเขาหิมาลัย Discovering the Mystery of Lapland สืบค้นเรื่องราวลับแลเมืองแม่ไม้ที่อุตรดิตถ์ Bright Sky of Helsinki Finland ฟ้าใสใจเบิกบานที่เฮลซิงกิ ฟินแลนด์ Anywhere Be what you want to be.
พี่ว่าช่วงนี้ประเทศไทยควรจะฟัง ซึ่งกันและกันนะครับ มันมี ความต้องการ ที่ไม่ใช่แค่เงินหรอก พี่ว่าความต้องการของคนไทยคืออยากจะได้ ให้ทุกคนนั่งฟังว่า แต่ละคนก็มีปัญหา แล้วเราในฐานะที่อาจจะเป็น คนละไอเดียกันเนี่ย ถ้าเรายอมรับฟังกันปรึกษากัน พี่คิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วก็จากวิกฤตที่ผ่านมานี่ก็เห็นได้ชัดแล้วเนี่ยว่าบางทีเราอาจจะไม่ฟังมากเกินไปไหม นะถึงเวลาแล้วเนี่ยที่เราเปิดหูเปิดตาฟังด้วยกัน
คิดถึงนีโม่เนาะไม่น่าเอาไปปล่อยเลยอะ
ไปหากันไหม
สิทธิพิเศษเฉพาะนกแฟนคลับบินไปภูเก็ตรับสิทธิ์ดำน้ำเป็นคู่ที่เกาะราชาจากคนละ 2,200 บาทเหลือคนละ 600 บาท คลิกเลยที่ nokair.com ถึง 30 กันยายนนี้
สนับสนุนโดย
บินไปภูเก็ตรับสิทธิ์ดำน้ำเป็นคู่ที่เกาะราชา คลิกเลยที่ nokair.com
สมัครเลยจากไทยพาณิชย์
Anywhere Travel วันนี้นะครับเรายังต่อเนื่องกับสัปดาห์ที่แล้วอยู่นะครับด้วยเรียกว่าการ support โดยสายการบินนกแอร์นะครับทำให้เราบินตรงไปสู่ในส่วนของเชียงใหม่กับทริปที่ต้องบอกว่า Chic and Cool นี่คือคอนเซ็ปต์ของเขาครับและล่าสุดเองทริปนี้นะครับเราพาคุณไปเลยต้องบอกว่าเป็นร้านอาหารสุดเก๋เลยแนวฝรั่งเศสครับที่เชียงใหม่นั่นเองนะครับจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราชมกันรวมไปถึงร้านชาต้องบอกว่าเป็นชาที่คอนเซ็ปต์สีสันสวยงามมากๆเลยเพราะว่าเป็นสีชมพูแล้วก็ติดริมแม่น้ำปิงด้วยนะครับบรรยากาศทั้งหมดจะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงนี้ Anywhere Travel ครับ Anywhere Travel วันนี้นะครับแน่นอนครับเรายังอยู่กันที่ในส่วนของเชียงใหม่กันอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาบ้างครับมาอยู่ในพื้นที่ของอำเภอหางดงด้วยกันนะครับเห็นบรรยากาศก็เรียกว่าอยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่า ภูเขานั้นล้อมรอบในส่วนของตัวเราอยู่เรียกว่าทุกที่ทุกทางนะครับจะมีบรรยากาศของเขาอยู่ตรงกลางต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณมาที่นี่ช่วงหน้าหนาวแล้วก็บรรยากาศสบายมากๆเลย วันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารฝรั่งเศสกันต้องบอกว่าเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสที่ขึ้นชื่อและก็อร่อยมากๆของที่เชียงใหม่กับเลอโบลิเย่นะครับบรรยากาศทั้งหมดรวมไปถึงรสชาติจะเป็นยังไง ติดตามทั้งหมดได้ในช่วงนี้ครับ